สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ สวัสดีช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยค่ะ มาจ้าได้เวลาอาหารเย็นกับแม่บัวแล้วค่ะ วันนี้แม่บัวกินผัดวุ้นเส้น กินผัดวุ้นเส้นแล้วก็จะต่อด้วยกินหมากผีพวน หมากผีพวนจิ้มน้ำปลาหวาน เป็นผลไม้ตามฤดูกาล ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่ง ค่ะ ปีหนึ่งจะมีเทื่อหนึ่งค่ะ จะมีหน้าฝนค่ะ ประมาณเดือนนี้แหละเขาถึงจะสุก ถ้าลูกแดง ลูกใหญ่ๆแดงๆจะจัดแบบนี้จะออกแนวหวานค่ะ ถ้าลูกออกสีส้มสีเหลืองนี่จะออกแนวเปรี้ยว แต่มาจิ้มน้ำปลาหวานจะแซ่บแหงค่ะ แซ่บอร่อยหลาย ค่ะ แซ่บกว่า แซ่บกว่าตะเคอ แซ่บกว่ามะกอกน้ำ ปีหนึ่งจะได้กินเทื่อหนึ่งเด้อจ้า ถ้าเป็นหมากม่วงก็ยังมาปีหนึ่งก็ได้กินหลายเทื่อเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีมะม่วงสามฤดู แต่ว่าหมากผีพวนนี่ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งค่ะ เอฟ ซี พูดอยู่ค่ะ ปีที่แล้วที่แม่บัวโพสต์ลงไปนะ เอฟ ซี บอกอยู่ชื่อเขา ชื่อภาษากลางก็เรียกอีกแบบหนึ่ง หมากอะไรต้องแรงหรืออะไรนี่แหละแม่บัวจื่อบ่ได้ ถ้าลูกแดงจัดๆนะจะหวานเจี๊ยบ แต่อันนี้ยังไม่จัด ก็ยังมีอมเปรี้ยวหน่อยๆ แต่พอมากินกับน้ำหวานแซ่บแฮง ไม่กินกับน้ำปลาหวาน แซ่บแฮงแซ่บหลายค่ะ เขามีเม็ดเด้อค่ะ อร่อยค่ะ อมเปรี้ยวอมหวาน อร่อยแซ่บ มาเด้อจ้า มากินกับแม่บัว เอฟ ซี ของแม่บัวบอกว่าอยู่ทางเมืองจันทร์มีค่ะ มีต้น เมื่อคืน เอฟ ซี บอกว่ามีต้น หนูได้กินอยู่ ทางภาคอื่นก็มี แต่มันอยู่ในป่าค่ะ ในป่าลึก อันนี้ก็อยู่ในป่าเหมือนกันค่ะ ไม่ ไม่ค่อยอยู่ตรงหัวไร่ปนา ต้องเข้าไปในดอนค่ะ ดอนลึกๆมีต้นไม้ ต้นเขาจะเป็นเถา เป็นเถาเลื้อย ถ้าเลื้อยต้นไม้ใหญ่ก็ยิ่งขึ้นสูง ยิ่งลูกโต ถ้าเป็นต้นเล็กก็ไม่เลื้อยขึ้นสูง ลูกเขาก็ไม่โต แต่อันนี้ค่อนข้างโตค่ะ จะปอกกินง่าย มาจ้า มากินผัดวุ้นเส้นกับแม่บัวก่อนค่ะ กินผัดวุ้นเส้นเป็นเพื่อนแม่บัวเลยจ้า เขาผัดออกแนวผัดไทย ผัดออกแนวผัดไทย แต่เอาวุ้นเส้นผัด สิ่งที่แม่บัวลืม ลืมเก็บผักกุ้ยช่าย หรือว่าต้นหอม มากินเป็นผักแก้ม แล้วก็หัวปี แล้ววันใหม่ถ้าแม่บัวไม่ลืม แม่บัวจะซื้อหัวปีมากิน เป็นผักแก้ม แล้วก็มะนาวบีบ อันนี้มะนาวแม่บัวก็มีอยู่ แต่นั่งแล้วกินแล้ว ที่จะลุก กินเลยค่ะ กินได้ กินแล้วก็แล้วแรงค่ะ แม่บัวกินง่ายๆ มาเด้อค่ะหมูของไอ้น้อง มากินเป็นหมูแม่บัว กินอาหารเย็นกับแม่บัว กินแล้วก็มากินหมักพี่พ่นน้ำแม่บัวจ้า กินง่ายอยู่ง่าย ตัวคนเดียว มากินแซ่บกับแม่บัวด้วยจ้า เมื่อนี้ไปเดินตลาด ก็เห็นเขานั่งกองเห็ดอยู่มีเจ้าเดียว แต่เห็ดดอกสวย ดอกใหญ่ กองละร้อยเยอะมาก อยากซื้อมาทำไว้ตำป่น มาไว้แกง แบ่งแกงแบ่งทำตำป่นก็ได้ เพราะว่าเยอะ เขาขายร้อยหนึ่ง แต่ที่นี่ว่าแก๊สแม่บัวก็หมด แก๊สแม่บัวก็หมด ต้องนั่งรอว่า แม่นไผที่ผ่านมาหน้าบ้าน ก็จะวานเขามายกถังขึ้นรถให้ ไปเติม และเวลาขากลับก็ต้องนั่งรออีก รอว่าคนจะผ่านหน้าบ้านไหม คนที่มีแรง ก็จะได้ขอแรงเข้ามายกลงให้ค่ะ เมื่ออื่นเศร้าก็ยันไปขออุ่นเข่ากับข้างบ้าน บ้านยายข้างบ้านนี่แหละค่ะ พอเขานึ่งเสร็จแล้ว เขาทำอาหารเสร็จแล้วก็ไปขออุ่นกับเขา เพราะว่าเขาใช้เตาถ่าน ใช้เตาฟืน ไปขออุ่นกับเขา ไปขออาศัยเขา มาเลยจ้า หมูกองไอ้น้อง มากินเป็นหมูแม่บัว ถึงมื้อนี้อาหารแม่บัวบ่หลากหลาย บ่แซ่บ บ่อร่อย ก็ฝืนกินไปงั้นงั้นแหละค่ะ พอให้มันแล้วมือแล้วเว้นไปเนาะจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ